เนาะ มาอยู่ปกติหลวงตาก็จะ เวลาไปนิมนต์ที่ไหน ขากลับก็จะมาพักที่นี่2 คืน นะ เป็นประจำเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นที่เรามานั่งสนทนาธรรมกัน นะ เป็นประจำ โดยเจ้าของวิมุตติยา ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของกันแน่ช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้น เราได้ใช้สถานที่ตรงนี้ทำประโยชน์เนาะ แล้วก็ได้มารวมกันคุยกันเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาหรือเรื่องหลายๆเรื่องที่จริงศาสนาเนี่ย คำว่าศาสนาเนี่ยไม่ใช่แคบๆนะ มันเกี่ยวกับบุคคล เกี่ยวกับคน นะ เรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน นะ มา เพราะฉะนั้น เนื้อแท้แล้วคนนี่แหละคือศาสนาใจคนนี่แหละ นะ มา ไม่ว่าจะไปนับถืออะไรก็ตาม หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าศาสนาพุทธไม่ใช่สอนให้กันเชื่อ ไม่ใช่เรื่องของศรัทธาหรือความเชื่ออย่างเดียว ต้องประกอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญา เพราะว่าศาสนาพระพุทธเจ้าก็พูดถึงเรื่องอะไรล่ะไตรสิกขา ถ้าเป็นสันสกฤตก็คือศึกษา3อย่างนั่นแหละ ศึกษา3อย่าง ศีลสมาธิปัญญา และศาสนาพุทธก็ไม่ใช่ เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของสัจธรรมทุกคนจะมองศาสนาว่าเป็นปรัชญาเป็นจิตวิทยา แต่ศาสนาพุทธจริงๆอ่ะเป็นสัจธรรม แปลว่าเป็นอันเดียวสัจจะแปลว่าอันเดียวเป็นหนึ่ง เป็นความจริง แม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ด้วยว่าความจริง4ประการ หรือเรียกว่าอริยสัจสี่ ท่านไม่ได้พูดมากมายตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คืออะไรก็คือเวทนาต่างๆนี่แหละ นะ สมุทัยก็หมายถึงเหตุของทุกข์ เหตุของเวทนาเกิดจากไหน ส่วนนิโรธก็หมายถึงความดับลงแห่งทุกข์ของเหตุของทุกข์ ส่วนมรรคก็คือวิธีปฏิบัติวิธีดับทุกข์ วิธีที่จะเข้าไปถึงความดับทุกข์ ไม่ได้สอนมากไปกว่านี้เลย นะ เพราะฉะนั้นทางศาสนาจริงๆเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พวกเราชอบเรียกกันเรียกว่า พระไตรปิฎก นะ ทำไมถึงมี45เล่ม45เล่มเนี่ยอาจจะมีนัยยะหมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย บวช45พรรษา ก่อนจะดับขันธ์ปรินิพพาน ก็เลยรวบรวมเอาพระธรรมคำสอนอะไรหมายถึงว่ารวมไว้ที่45ปีเนี้ย ไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งเรื่องราวเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดถึง ไปสอนธรรมะต่อบุคคลนั้น บุคคลนี้สถานที่ตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งต่างกันมาก เพราะมันเป็นบุคคลสถานที่และเวลา บางคนไปพูดกับคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติเลยพระองค์ก็บอกว่าให้ค้นหาตัวเอง อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนนี่เบื้องต้น แต่ท่ามกลางท่านก็สอนถึงเรื่องวิธีปฏิบัติทีนี้เรื่องว่าอธิศีลที่จิตอธิปัญญา แต่บั้นปลายท่านก็บอกว่าเหมือนไปสอนปัญจวัคคีย์เนี่ยกลับไปบอกว่าไม่มีตัวตน ดูแล้วเหมือนขัดแย้งไม่ขัดแย้งเลยเพราะว่า ท่านสอนใครบุคคลนั้นสมควรแก่ทำบทไหน เหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ย โรงเรียนป.1 ก่อน จะเป็นหมอเป็นทหารพลเอกพลอะไรก็ต้องเรียนป.1 ก่อน ศาสนาธรรมะพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันบุคคลที่พระองค์พูด เพราะฉะนั้นเราจะเอามาตีรวมทั้งหมดไม่ได้ ดูว่าท่านสอนใคร เหมือนหลวงตาเคยอุปมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนพระองค์เป็นหมอใหญ่ ซึ่งเป็นหมอที่เก่งมากวินิจฉัยโรคเก่งมาก พระองค์ก็จะรักษาไปตามอาการป่วยของบุคคลคนนั้นไม่ใช่รักษาเหมือนกันหมด นะ เพราะฉะนั้นคำว่ารู้นิสัยสัตว์นั่นแหละคือวินิจฉัยโรคออกมาว่าทำบทไหน สมควรแก่คนบุคคลเช่นไร มา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเอาทำบทนั้นมาสอนคนทั้งหมดเลยไม่ใช่ ท่านจี้ไปคนเป็นบุคคล คนป่วยแบบไหน ปวดท้องท่านก็หายาแก้ปวดท้องให้ก็หาย ปวดหัวก็หายาแก้ปวดหัวไม่ใช่รักษาเหมือนกันหมด นั่นแหละคือพระธรรมคำสอนของพระองค์ ในประมาณ45พรรษาที่พระองค์ ประกาศสัจธรรมนะ ไปเทศนาธรรมไปรักษาคน ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ได้นำโดยตรงมาจากอินเดียนะศาสนาที่เรานับถืออยู่ทุกวันนี้ อย่าลืมนะอย่าเข้าใจผิดนะ นำมาจากศรีลังกา เรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์ คือศาสนานี่ไม่มีในอินเดียแล้ว สมัยนั้น มาเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่ศรีลังกา แล้วก็นำเข้ามาหลายๆอย่าง นะ นำมาจากพม่าอย่างพวกยุบหนอพองหนอเนี่ยไม่ใช่บุตธาเทคนิคนะ ไม่ใช่เทคนิคที่พระเจ้าสอนไม่ใช่วิธีเขาเรียกว่ามหาสีเทคนิค ฝรั่งจะรู้ดี นะไม่ใช่บุตธาเทคนิคเขาเรียกมหาสีเทคนิคเพราะนำจากท่านมหาสีเข้ามา ในยุคหนึ่ง มารำมาประเทศไทยก็เลยมาฝึกยุบหนอพองหนอ ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นะ และยุคต่อๆมาก็พยายามสร้างเทคนิคมา จำเป็นต้อง สารพัดสารเพที่สร้างเทคนิคมาแต่ละสำนัก ถ้ามองไกลๆว่าเป็นสัทธรรมปฏิรูปก็คงไม่ผิดหรอก แต่ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเลยผ้ามัวไปหมดเลยเนี่ยแต่ละสำนักเลยเป็นกลายเป็นอาจาริยวาสหรืออาจารย์กูอาจารย์มึงสำนักนั้นสำนักนี้ แต่เนื้อแท้แล้วอานาปานสติที่พระพุทธเจ้ารับรองที่ประกาศอยู่ กับมีส่วนน้อยที่คนจะนำขึ้นมา ที่จริงถ้าเรามองไปดูในพระไตรปิฎกหรือในสูตรต่างๆอรรถกถาหรืออะไรก็ตาม เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเน้นไปที่อานาปานสติ แม้แต่ พระองค์ยังรับรองด้วยว่าอานิสงส์ ย้ำไปอีกว่าอานิสงส์ของอานาปานสติมหาศาลนัก เห็นไหม ย้ำแล้วย้ำอีกเหมือนพระองค์บอกรับรองเลยอย่างเงี้ยแต่พวกเรากลับไม่นำมาใช้เลย ก็เลยเกิดเทคนิคขึ้นมามากมาย ยิ่งเมืองไทยของเราเนี่ยโอ้โห มีพระนั่นพระฎีกาพระใบฎีกาพระครูชั้นนั้นชั้นนี้อันนี้เรียกว่าปฏิรูปขึ้นมาใหม่เลยล่ะมาแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ในประเทศไทยนี่แหละ พระพุทธเจ้าไม่เคยแต่งตั้งหรอกถ้าพูดถึงเรื่องจริงๆอย่างนั้นแต่เอาละเราไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเหตุการณ์เวลาหรือประเทศภูมิ จริงไหม มีความจำเป็นที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อปกครองกัน นะ แต่ในยะของศาสนาจริงๆพูดถึงเรื่องการปฏิบัติใช่ไหม คือมรรควิธีและทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเท่านั้น ผู้หวังดีต่อตัวเองหวังประเสริฐต่อตัวเอง จึงต้องนำเอาธรรมะเนี่ยมาฝึกปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเองพ้นออกจากทุกข์ตัวนี้ได้ เท่านั้น แต่ผู้หวัง อย่างอื่นปรารถนาอย่างอื่นก็สุดแล้วแต่ นะ แต่เนื้อแท้ของศาสนาพุทธจริงๆอ่ะคือต้องทำตามพระธรรมคำสอน เหมือนเมื่อคืนนี้หลวงตาพูดว่าพระพุทธเจ้าสอนแค่พูดคำว่าทำให้มากเจริญให้มาก นะ แม้แต่การบูชาทั้งปวงพระพุทธเจ้าก็ย่อลงมาเหลือว่าปฏิบัติบูชา เหนือกว่าบูชาท่านอันเลิศทั้งหลาย เห็นไหม แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมี เรากลับหาเป็นพระพัฒนาด้านวัตถุมากกว่า ไม่ได้พัฒนาจิตใจเลย ซึ่งศาสนาเราเกี่ยวกับเรื่องของจิตของใจล้วนๆเลยนะ ฮะ แต่เราไม่ได้อบรมจิตพัฒนาจิตเลยพัฒนาใจเลย เราไม่แต่ส่งเสริมกิเลสตัณหาด้านวัตถุ ของโลก ทั้งทำความงดงามอะไรก็ไม่รู้ อะนะ วัดเลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวเลยเป็นแหล่งของพุทธพาณิชย์ที่เขาว่า อะกับแสวงหาเรื่องโลกโลกเขา อะ มันก็เลยเกิดปัญหา พิฆาตนาลีไม่ใช่นาลีพิฆาตหรอก อย่าไปโทษเขาเลย นะ จริงไหม เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเหมือนหลวงตาบอกว่าเขารักเราเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเรารักเขานะมีปัญหาแน่นอน อะ สีกามาตุคามจะมารักพระเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ใหม่เลย มาเถอะมารักกูเนี่ยกูว่ากูจะพามึงบวชชีปฏิบัติธรรม ไม่ใช่พากันเข้ารีสอร์ทโรงแรม จริงไหม แต่เราไปรักเขานี่สิ พระไปรักสีกานี่สิ จริงไหม I love you เนี่ย อาตมานายแน่มากแล้วจะว่า จริงไหม มันหลายสิ่งหลายอย่างมันกลับตาลปัตรกัน เพราะไม่ได้ทำให้แจ้งซึ่งทุกนั้น ไม่ได้กลัวบาปเลยอย่าไปพูดถึงบาปถ้ากลัวบาปมันไม่ทำหรอก มันไม่รู้จักบุญบาปบุญคุณโทษเลย ฮะ มันยังมีที่ลับที่แจ้งเยอะแยะมากมาย ฮะ ไม่รู้ซุกอะไรไว้ ฮะ จริงไหม มันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทั้งนั้นแหละ ฮะ พอเรื่องเงินทองแล้วสีกาก็จะมา พระที่สะสมเงินทองเพราะอะไรเพราะอยากออกไปใช้ชีวิตทางโลก แล้วมึงจะมีทำไมถ้ามึงไม่อยากไปใช้ชีวิตทางโลก ข้าวเขาก็เอามาให้กินใช่ไหมที่อยู่เขาก็ทำไม่อยู่ มันจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องมีเงินมากมายขนาดนั้นจริงไหม ถ้ามีก็ได้ไม่ใช่มีไม่ได้มีก็เอาไปทำประโยชน์ให้โลกก็สิ เอาไปช่วยเกื้อหนุนพวกที่เดือดร้อน หรือองค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเรา จริงไหม ทำไมต้องไปเก็บไว้ เยอะแยะมากมายถ้ามันไม่ต้องการพิฆาตนารี จริงไหม อย่างกูเนี่ยเอามาเลยสักแสนล้านกูจะเอาไปละลายให้ดู ฮะ จริงๆไม่ได้พูดเล่น เพราะหลวงตาเนี่ยไม่ว่าเงินทองทรัพย์สินเนี่ยไร้ราคาสำหรับหลวงตานะ จิตใจคนต่างหากที่เป็นเป้าหมายของศาสนาเรา อะ เพื่อจะพัฒนาจิตใจคน อะ มา เอาละยังไงก็ต้องประกอบด้วยปัจจัยอยู่ จริงไหมเพราะความดำรงอยู่ แต่เราต้องใช้ให้เป็นเราอย่าเป็นทาสของเงิน ต้องให้เงินเป็นทาสของเรา นะ ให้มันเกิดประโยชน์ ต่อศาสนาต่อคนนะ หลวงตาก็มีเขาบริจาคที่10 ล้านเนี่ยกูใช้อาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์ด้วย ไม่เก็บไว้ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยลูกศิษย์ลูกหาทำไมไม่เก็บไว้มั่งหลวงตา บอกมึงต้องการให้อาจารย์มึงรวยไง ซึ่งไม่จำเป็นเลย เราไปทำประโยชน์ธนประโยชน์ช่วย องค์กรต่างๆที่เป็นการกุศล เห็นไหมที่หลวงตาทำหลวงตาถึงบอกว่า จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคน เพราะฉะนั้น มันทำให้ถึงแจ้งก่อน นะ ทำให้แจ้งในทุกข์ก่อนในธรรมก่อน มันค่อยออกมาสร้างพวกนี้ให้ได้ถ้ายังสร้างตัวเองไม่จบเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน นะ มา เพราะงั้นนักบวชผู้หวังพ้นทุกข์หวังเจริญนะ เพราะว่า คำสอนพระเจ้าเนี่ยแหละคือขุมทรัพย์อันเลิศอันยิ่งใหญ่ มากกว่าอะไรมากกว่าสมบัติทั้งโลกนานานะประการไม่มี ประมาณได้หรอก คือคำสอนของพระองค์ เป็นขุมทรัพย์อันเลิศอันยิ่งใหญ่ ผู้ใดนำเอาธรรมนั้นมาปฏิบัติ เรียกว่าพระองค์ชี้ทางไปสู่ขุมทรัพย์นะ ไม่ใช่ทรัพย์ทั้งโลกที่อาศัยอยู่เพียงแป๊บๆอ่ะ เหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะสมมุติ นะ ชาติหนึ่งชาติหนึ่งเหมือนเรามาเดินอยู่สนามเด็กเล่นอ่ะ เมื่อคนมองไม่เห็นตัวนี้แล้วมันก็ยากนักที่จะเข้าถึงในพระธรรมคำสอนในศาสนาได้หลวงตาเคยพูดว่าเข้าถึงใจเข้าถึงศาสนา นะ จะไปตามหาเลยนะ เจ้าคุณอะไรก็ไม่รู้จะไปตามหาแกเลยแกก็ไปของแกแล้ว นะ จริงไหม แกจะมีเมีย10 คน20 คนก็เรื่องของแกแล้วทีเนี้ย นะ เพราะฉะนั้น ยากยิ่งไปดูประวัติ ไออะไรนะ ไอพุทธอ่ะ ช่องอะไรนะอมรินทร์ไอพุทธอ่ะ พุทธอภิวันมันบอก กูเคยตั้งชื่อผู้หญิงนะว่าดอกบัว แต่ไอ้พุทธตั้งชื่อดอกไม้ว่างั้นผู้หญิงคนนี้ นะ ชื่อเล่นคือดอก แต่ชื่อเต็มๆคือดอกไม้ กูก็เคยตั้งชื่อว่าอีดอกบัว นะแต่ชื่อเล่นก็ชื่อดอกเหมือนกัน มานะ เห็นมันอ่านแล้วมันดีไอ้พุทธเนาะ มา สารพัดสารเพ นะ มา เอากูไปออกมั่งก็ได้นะ จริงไหม อย่าออกพระแต่พวกมีสีกาเลยพระที่อย่างกูก็เอาไปออกมั่งก็ได้ แต่ข่าวมันไม่ค่อยออกหรอกถ้าเราทำแบบเนี้ยถ้าทำดีเนาะถ้าทำไม่ดีเนี่ยโอ้โห นะ เรื่องนะ แต่พระสิ้นคิดเนี่ยยังไงเขาก็ไม่สนใจหรอกเนาะ เพราะไม่ใช่พระเถระไม่ได้เป็นเจ้าคุณ เป็นพระบ้านนอกนะก็ไม่เป็นไร นะ หลวงตาก็จะเป็นพระที่ดีที่สุดในโลก นะจนวันตายนี่แหละเดี๋ยวมึงต้องออกให้กูสักวันละพุทธเลย แต่หลวงตาก็เป็น FC มันอยู่นะ มาแต่ดูๆเผินๆมันก็เป็น FC หลวงตาอยู่นะ พุทธอภิวันเนาะ เมื่อเช้าได้ฟังข่าวแกบอก นางดอกไม้ว่า แล้วผู้หญิงคนนี้มึงเชื่อไหม มีลูกทั้ง3 คนแล้วนะ แล้วมีผัวเป็นพระมาหลายวัดแล้วว่างั้น สึกไป โอ้โห แสดงว่ามันชอบคนในเครื่องแบบ อีเนี้ย ชอบคนในเครื่องแบบเนาะ ไม่เป็นไรถ้าพระเล่นด้วยนะอย่าไปว่าแต่มันเลยพระนั่นแหละก็ไม่รู้ตามาตาเรือเนาะ นะแล้วฟังน้ำหนักตั้ง80 โล90 โล นะแสดงว่าโอ้โหนะ คงเก่งอยู่น่าดูเหมือนกันเนาะ ฟัง เมื่อเช้านี่ดูข่าวช่อง8ไง พูดบอกว่าชื่อดอกไม้ เป็นคนจังหวัดทาง ภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนล่างมา ผู้หญิงคนนี้ มีลูก3 คนแล้ว แต่เป็นลูกมีกับพระนั้น2 คนว่างั้น เป็นลูกพระวัดไหน เนาะแต่ไม่ใช่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เด็ดขาด พอเกิดกว่าจะมาถึงกูต้องโดนไอ้สิงห์ก่อนกับผู้พันนี่มันก็โอ้โหซีดไปเลยแหละมันกูจะบอกให้นะ โดนไอ้กุ๊กนี่ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาของกิเลสตัณหา มันมีมาแต่สมัยพุทธกาลนั่นแหละนะ อย่าไปโทษนั้นโทษนี้เลยโทษกิเลสตัณหาโทษตัวเองไม่ระมัดระวังนะ ในหลงเข้าไปสู่วงจรแห่งความเสื่อมวงจรอุบาทเนาะ ตอนนี้เป็นเจ้าคุณต่อไปคง นรกละเนาะ จริงไหมเพราะทำ ปาราชิกเนี่ยเนาะมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยโอ้โหหนักหนาสาหัสเนาะ นะ มันกั้นนิพพานกั้นหลายๆอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มหรอกนี่เขาเรียกว่าบวชมาทำลายตัวเองเนาะ
ขอโอกาสครับหลวงตาหลวงตามีแนวทางที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้มัน
ไม่มีตัวใครตัวมัน ถ้าอย่างมีแนวทางก็คือนำอานาปานสติมาฝึกจนให้พ้นออกกามราคะตัวนี้ ถ้ายังไม่พ้นออกจากกามราคะเนี่ยเหมือนตาพูดถึงเหมือนระเบิดเวลาเลย นะ อย่างกูเนี่ยพูดตรงๆนาลีคงไม่กล้ามาพิฆาตกูหรอก นะ เพราะมันรู้กิตติศัพท์กูต้องยังไม่บวชแล้ว จริงไหม ไม่ได้แอมกูหรอก นะเพราะหน้าตากูก็เป็นเหตุอยู่แล้ว จริงไหม เพราะกูขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนี้จริงไหมกูส่องกระจกกูยังตกใจตัวเองเลย กูเลยเนี่ยว่าไง นะอีกอย่างหนึ่ง หลวงตาเนี่ยด่า ผู้หญิงด่าแบบไม่ไว้หน้าเขาก็เลยไม่กล้ากูไม่ได้พูดหวานนะจ๊ะอาตมาอย่างเงี้ยไม่ได้ นะกูซัดตรงๆเลย นะ มันเป็นการป้องกันกูด้วยวิธีหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> คงไม่กล้ามา ไม่ว่าจะเป็นนางดอกไม้อะไรคงไม่กล้ามา เพราะกูด่าแบบ ต่อตรงๆเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้พูดหวาน นะแล้วกูไม่เปิดโอกาสหรอก ไม่เปิดโอกาสให้กูแล้วก็มัน นะ เพราะว่าพระเนี่ยล่อแหลม ที่ไปคุย Messenger มีแลกลงแลกไลน์นี่จบเลย นะ จำไว้นะ นี่คือ มันเป็นที่รับหูรับตานะคุยสั่งนะ มันล่อแหลมมันสอดสื่อไปในทางนั้นอันตรายมากคุยกับสีกาคุยกับมาตุคามเนาะ โดยเฉพาะพระที่ไม่ทันเกม ที่เคยบวชมาตั้งแต่เล็กๆน่าก็สงสารท่านเพราะท่านยังสงสัยเรื่องพวกนี้อยู่ไง เข้าใจไหม มันธรรมดาครูบาอาจารย์หลายองค์ที่รู้จักมาท่านก็ยังสงสัยอยู่ วันนี้ก็ขอให้กำลังใจเนาะชาวพุทธทุกคนเนาะ ให้มีสติเนาะดึงสติกลับมา นำเอาธรรมะมาปฏิบัติดีกว่าตอนนี้มันเป็นทานยุคหรือเปล่าเห็นไหม อย่างวัดหนึ่งก็เงินหายไปตั้ง22 ล้านอย่างเงี้ยนะ
หลวงตาครับเขาบอกเขาล็อกกุฏิทั้ง5ชั้นแล้วนะครับยังหายอยู่
โอ้มันก็ไม่แน่เนาะแต่มันไปเก็บไว้ทำหาอะไรละเยอะขนาดนั้นเนาะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนาะเขาอาจจะเข้าไปปล้นข้าวก็ได้นะเงินขนาดนั้นจริงไหม อยู่ดีๆทำไมเอาเงินมาเก็บไว้มากมายขนาดนั้นเนาะ เอามาทำไว้ทำอะไรเนาะ น่าจะเอาไปไว้ที่ธนาคารอาจจะทำอะไรก็ โอนได้นี่เนาะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเอามาไว้ขนาดนั้นแต่มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เนาะแต่
นะครับข่าวบอกว่าท่านสะสมมาตั้งแต่เริ่มบวชนะครับ
อันนั้นหลวงตาไม่ติดใจ นะ ถ้าพูดถึงถ้าจะเก็บนะ ถ้าบวชมา50 ปีเนี่ยโอ้จะไปคิดว่า รับนิมนต์ ครั้งละพันเลยระดับพระราชอย่างนั้น ยิ่งอยู่ในเมืองนะว่าหลักหมื่น 2-3 หมื่นเนี่ยใส่ซอง จำไว้ปีหนึ่งมันก็ได้แล้ว10 ล้านเนี่ย ระดับอยู่วัดม่วงอะนะ จริง นะ ถือว่าน้อยนะ22 ล้าน50 พรรษาเนี่ย กูว่ามีเยอะกว่านี้นะบางพระบางองค์นะ กูจะบอกให้ มีแต่กูนี่แหละไม่มีเงิน จำไว้เพราะว่ากูเพิ่งบวชไงกูไม่ได้50 พรรษาถ้ากูเป็นเจ้าคุณกูอาจจะมีก็ได้ นะ จริงไหมแต่กูว่าน้อยอ่ะคนไม่รู้จักว่า พระเนี่ยวัดใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหมีเงินเป็นพันล้าน เห็นไหมกำลังมีปัญหากันอยู่นี่เห็นไหม มีเงินเป็น พันกว่าล้านนะ นะอย่าง วัดเห็นไหมวัดป่าวัดบ้านนอกเนี่ยมีเงิน200-300 ล้านอย่างไงเห็นไหม ที่กำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยจริงไหมล่ะเป็นพันพันล้าน จริงไหมล่ะไม่รู้เก็บไว้ทำไมเนาะหลวงตายังว่าเลยเนาะ เอ้า มันถึงได้เห็นอยู่ไงเนาะ ไม่มีปัญหาหรอกก็ว่ากันไปเนาะ โอ้ตั้ง22 ล้าน ขโมยอะไรว่าฟุกชิบหายเลยเนาะ ฮะ ไม่รู้มึงอย่าไปคาดเดา จริงไหม อย่าไปคาดเดา ถ้ามึงไม่ได้เป็นขโมยตัวจริงอะนะ จริงไหมล่ะ เรามีแต่คาดเดาอย่างนั้นแหละ ถ้ากูเป็นขโมยไม่ได้คาดเดา แต่นี้ไม่รู้มันเป็นอะไรแต่ ตัวเองอะรู้ดีที่สุด เข้าใจไหม ตัวเองอะรู้ดีที่สุดเนาะวันนี้หลวงตาก็พูด สัพเพเหระเนาะ แต่เป็นเรื่องของธรรมะทั้งนั้นแหละ พูดอะไรก็เป็นธรรมะให้มองเป็นกลางๆอะเนาะอย่าเพิ่งเข้าไปตัดสินว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าชั่วมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละโลกเนาะ นะ เพราะฉะนั้นกลับมามองตัวเองให้ดีมาแก้ไขตัวเองให้ดีพัฒนาตัวเองดีกว่าเนาะ มันก็เป็นของมันมานานเนาะ มันมีคนดูกูไหมไอ้น็อตเนี่ย
มีครับหลวงตา
ฮะ
300ครับ คุยเรื่องแสง
อ๋อ ก็ยังดีเนาะมีคนดูกู300บ้างนะ
ตาม เจี๊ยบเท่าไหร่ครับ โอ้
ฮะ มา
มาดี
อ้าว พูดมากก็มากเรื่องพระจะบ่นด่ากูแล้วหิวข้าว อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปะจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ